คล้ายๆว่ารู้จริง
เลยกราบหลวงพ่อ
อืม
ครับครับ
พวกนี้ก็น่าเห็นใจนะ
อันนั้นมัน
เออ เขาไม่มีที่พึ่ง เขาไม่มีที่พึ่ง เขาต้องไปพึ่งหมอดูอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ เออ ถ้าหากเขามีที่พึ่งอย่างพวกเราแล้วเขาก็คงไม่ทำอย่างนั้นหรอก
อันนี้
นะ
หลวงพ่อไปไหน
น่าเห็นใจนะ
สบายดีเหรอ
หมอดูเขาก็จะต้องบอกดิ อะไรดีๆเขาก็ต้องบอกมา
หลวงไปช่วยนะ
เขาก็พูดถ้าพูดในภาพรวมชีวิตเรามันก็อยู่ในภาพรวมหมดอะนะ
ใช่ไหมล่ะ เออ ใช่ เขาเก่งนะ เขามีศาสตร์ของเขาอยู่ เขาไปเรียนรู้มาอยู่ พวกนี้นะ น่าเห็นใจ นะ นะ มันเป็นอาชีพของเขา คนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนั่นแหละ นะ แต่ให้หันกลับมาเรียนรู้ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้า ว่ามันแก้ไขให้ทุกข์น้อยลงได้จริงๆ จนในที่สุดหมดทุกข์ เขาก็ไม่เข้าใจ นะ ไม่เข้าใจ ยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละ เออ เขาก็ว่าเขาไปวัดอยู่ ทำบุญอยู่ อยู่นั่นแหละ อธิบาย พยายามอธิบายให้ฟังอยู่ การไปวัดการทำบุญนั่นน่ะ มันได้จริงๆอยู่ แต่มันได้น้อย บางอย่างมันก็ได้น้อย เพราะเราทำบุญไม่ถูก ได้น้อยก็หมายถึงว่า หรือว่าแทบจะไม่ได้เลย นั่นก็คือ เวลาเอาของไปวางไว้แล้ว และไม่ได้ ไม่ได้อุทิศบุญในขณะนั้น มันก็ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมล่ะ เออ บุญมันไปแล้วเนี่ย มันเป็นของเราจริง แต่มันไม่ถึงเหล่าชาวทิพย์ มันได้อยู่ แต่มันได้น้อย แล้วก็ไปเป็นของเราซะ ไม่ถึงเหล่าชาวทิพย์ ที่เราต้องการจะอุทิศไปให้เขาเนี่ย มันไม่ถึงเขา นั่นแหละ ไปทำบุญ ก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าทำบุญ เนี่ยไปทำบาป ก็ยังไม่รู้ตัวเองทำบาป ไม่รู้ นะ เพราะไม่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้า จะต้องเข้ามาเรียนรู้อยู่บ่อยๆ นานๆ พอสมควรถึงจะรู้ ถึงจะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ ถ้าไม่ได้เรียนรู้ก็อยู่ข้างนอก ก็ยิ่งไปใหญ่ มาวันสองวันกลับไปก็ยิ่งไปใหญ่กันอีก ว่ารู้รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วนั่นแหละ คือไม่เข้าใจวงจรทั้งหลาย วงจรมันมีอยู่นั่นแหละ การเวียนว่ายตายเกิด กรรมนะ กุศลกรรม อกุศลกรรมมันส่งผลทั้งนั้นเลย นะ ทางที่ดีเราอย่าไปยึดกับมันเลย นะ กุศลกรรมก็อย่าไปยึด บุญก็อย่าไปยึดกับมัน ไปยึดบุญก็ได้อยู่แค่สวรรค์แค่นั้นเองอะ แค่นั้นเองอะ อยู่สวรรค์หกชั้น อืม ชั้นจาตุม ชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ย ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามาเนี่ย ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานนรตี ชั้นปรินิมมิตวสวัสดีเนี่ย แค่นั้นเองอะ อยู่แค่สวรรค์แค่นั้นเองแหละ นะ เมื่ออยู่บนสวรรค์แล้วมันก็ตายเหมือนกันนะ อยู่บนสวรรค์ เวียนว่ายตายเกิดกันอยู่นั่นแหละ ไปไหนไม่ได้สักทีนะ <coughs> การเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์อยู่แล้ว นะ เพราะเราเป็นคนเนี่ย เห็นสังเกตดูตอนเป็นคนนี่เราก็เป็นทุกข์อยู่แล้วนะ จะลุกจะเดินจะนั่งอะไรก็เป็นทุกข์ไปหมด จะกินก็เป็นทุกข์ไปหมด จะนอนแค่นั้นเองก็ยังเป็นทุกข์เลย เป็นมนุษย์ก็เห็นอยู่แล้ว เราเป็นทุกข์หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ถ้าไปเกิดเป็นอย่างอื่นก็ยิ่งเป็นทุกข์อีก ไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์ เออ ทุกข์เพราะการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละนะ เราเทพเราพรหมก็อยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็อ้อนวอน อยากไปเกิดเป็นเทพเป็นพรหมอยู่นั่นแหละ คิดดูดิ เออ พวกเรานั้นเขาอยากเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อมีคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยเขาอยากเกิดลงมาเป็นมนุษย์ เพราะมันมีครบทุกอย่าง มีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ย มันมีการปฏิบัติธรรมมันจะได้ดี อืม อย่างเราเทพ พระบุตรเทพธิดาเขาก็มีแต่ความสุขอย่างเดียวนี่ ปฏิบัติธรรมได้ยาก มีแต่สุขอย่างเดียว นี่ เราพรหมทั้งหลายก็นิ่งอย่างเดียว ปฏิบัติธรรมก็ยากอีก เนี่ย ยิ่งนรกเนี่ยมีแต่ทุกข์อย่างเดียวเนี่ย นี่ เดรัจฉานก็หลงอยู่นั่นแหละ เออ เราอสุรกายเราเปรตก็มีทุกข์กันอยู่นั่นแหละ ไม่มีสุขเลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่มนุษย์นี่แหละ มีสุขมีทุกข์ เนี่ย มีดีใจเสียใจ นะ ปะปนกันไปหมด ตัวต่างๆเหล่านี้แหละคือตัวธรรมะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ถึงมาเลือกเกิดอยู่ที่เมืองมนุษย์ ก็เพราะเหตุนี้แหละ ปฏิบัติธรรมได้ดีนะ แต่คนพระองค์ได้สอนไว้แล้ว แต่ก็ไม่มีใครที่จะเรียนรู้นะ มีอยู่น้อยนิดแค่นั้นเอง นะ ที่เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำไปปฏิบัติ แล้วมันจะเกิดผลกับจิตกับใจของเราเองจริงๆในตัวนี้ นะ ถ้าหากเราเรียนรู้แล้วรู้เฉยๆผ่านไปซะ ผ่านไปซะเนี่ย มันก็มีทุกข์อยู่ตลอด ความโกรธความโลภความหลงก็มีอยู่เหมือนเดิม ถ้าหากตราบใดที่ความโลภความโกรธความหลงยังไม่ลดน้อยลงไปนั่นแหละ เตรียมตัวไว้เถอะ นรกเป็นที่ไปอย่างแน่นอน ยังไงก็เป็นที่ไปนรก เออ นะ ถ้าความโลภความโกรธความหลงลดน้อยลง ลดน้อยลง ลดน้อยลง เออ รู้แล้วทีนี้ จะรู้ชัดเลย ยิ่งถ้ามันจางหายไปเกือบจะหมด ก็ยิ่งรู้อีกชัดอีก เนี่ยค้างตัวไหนบ้างเนี่ย จะรู้แล้วทีนี้ ตัวไหนบ้างที่มันก่อกวนจิตก่อกวนใจเราอยู่ ก็รู้แล้วทีนี้ อันนั้นแหละ ไม่มีทางที่ลงนรกอย่างแน่นอน อืม ยิ่งถ้าหมดไปทุกสิ่งทุกอย่างหมดไปแล้ว โลกสมมติหมดไปจากจิตจากใจหมดแล้วเนี่ย ยิ่งสบายเลย ตั้งแต่ตัวเป็นๆนี่แหละ เออ ในโลกสมมตินี่ไม่มีอะไรสักอย่างที่มาเกาะเกี่ยวกับจิตได้ เพราะจิตมันเป็นแต่ความว่างธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรเจือปนอยู่ในนั้นเลย แม้แต่นิดเดียว เพียงแต่จิตไม่มีสติไม่มีปัญญา นะ จิตไม่มีสติไม่มีปัญญา ปัญญาตัวนี้ก็คือปัญญาการรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อมันไม่มีปัญญาการรู้แจ้งเห็นจริง มันก็ไม่เข้าไปเห็นในอารมณ์ทั้งหลาย ไม่เห็นว่าตนเองคิดขึ้นมาเป็นยังไง สัญญาเกิดขึ้นเป็นยังไง เวทนาเกิดขึ้นเป็นยังไง วิญญาณเกิดขึ้นเป็นยังไง ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย นะ ถ้าไม่มี ไม่มีปัญญาในตัวนี้ ปัญญาตัวนี้ก็ได้มาจากการทำสมถะ การทำสมถะนั้นก็คือการลุกเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง ทำงานทุกอิริยาบถก็จะรู้สึกตัวตามไป เมื่อรู้สึกตัวตามไปนั่นแหละ มันจะเกิดสติปัญญาเกิดขึ้นมา ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ท่องธาตุสี่ ถ้าท่องธาตุสี่ได้น่ะจะดีที่สุด การท่องธาตุสี่น่ะจิตจะได้รับรู้รับทราบว่า สิ่งที่มันมาอาศัยอยู่นี้น่ะเป็นแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมแค่นั้นเอง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เขาและก็ไม่ใช่ของเราสักอย่างนะเป็นแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเป็นของเน่าของเหม็นอีกต่างหาก มันจะรับรู้รับทราบนะ และอีกอย่างมันก็จะเป็นสมาธินะ เป็นสมาธิภายในตัวของมันเองเลย ในตัวนี้นะ มีอีกหลายอย่างนะ นะ ประโยชน์ของการท่องธาตุกรรมฐานสี่นี่นะ ถ้ามีเวลาก็ให้ท่องธาตุสี่ ลุกเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่งให้รู้ ถ้าทำสองอย่างนี้เสมอต้นเสมอปลาย สติปัญญามันจะเกิด เมื่อสติปัญญามันเกิดแล้วมันจะรู้ในอารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามาหาตัวมัน เมื่อรู้อารมณ์ รู้ความคิด ความคิดเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ความคิดเกิดขึ้นมันก็จะดับไปปุ๊บหนึ่ง นี่เห็นอารมณ์เลยทีนี้อารมณ์วิ่งเข้ามารู้ดับ อารมณ์วิ่งเข้ามารู้ดับ อันนี้ก็เป็นพระเต็มตัวแล้ว ถ้าทำอย่างนี้ เออ ร่างกายก็จะเบาไปหมดแล้วทีนี้ เออ สมมุติว่ามีน้ำหนักตัวสักห้าสิบกิโล มันจะมีสักห้าโลสิบโลถึงไม่ถึงยังไม่รู้เลยในขณะนั้น อันนั้นนะเป็นพระเต็มตัว นี่เป็นพระเต็มตัวไม่ใช่อย่างหลวงพ่ออย่างนี้ไม่ใช่ นี่นุ่งผ้าย้อมฝาดปรงผมปรงหนวดอย่างนี้เป็นพระไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้เป็นแต่ ของสมมุติเป็นแต่สิ่งที่ได้ประกาศให้โลกทั้งหลายชาวบ้านได้รับรู้แค่นั้นเองว่าเขาเป็นสมณะแล้วนะไว้ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกแล้วนะแค่นั้นเอง พระจริงๆมันอยู่ที่จิต เมื่อจิตเห็นการเกิดการดับของความคิด เห็นการเกิดการดับของอารมณ์ทั้งหลายนั่นแหละเป็นพระเต็มตัว พระต้องไปทำเอาเองต่างหาก ไม่ใช่ว่ามาบวชอย่างนี้จะเป็นพระทีเดียวไม่ใช่ นี่ นะ พระต้องไปทำเอาเอง พระสมณะอย่างนี้ก็เป็นพระได้ โยมผู้หญิงโยมผู้ชายก็เป็นพระได้ เด็กเนี่ยตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นมาเนี่ย เด็กผู้ใหญ่คนแก่คนชราใกล้จะตายก็เป็นพระได้ เนี่ย ไม่ว่าคนนั้นจะรู้หนังสือหรือไม่รู้หนังสือก็เป็นพระได้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนไทยหรือคนชาติไหนในโลกนี้ ก็เป็นพระได้ ถ้าหากมาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำไปปฏิบัติ เมื่อนำไปปฏิบัติผลมันจะปรากฏขึ้นกับจิตกับใจ ทุกข์จะได้ลดน้อยลง ลดน้อยลง ลดน้อยลง ภพชาติต่อๆไปไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดกันอีก เนี่ย ถ้าทุกข์มันหมดไปแล้วในโลกนี้ เรียนรู้ลงที่กายกับใจเท่านั้น ไม่ได้ไปเรียนรู้ลงที่ไหน ถ้าเรียนรู้ลงที่กายกับใจแล้วนี่นะ ยังไม่รู้ยังไม่เห็นอีกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เพราะมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดกันเลย ถ้าไปเรียนรู้ที่อื่นก็ว่าไปอย่างมันยากนะเรียนรู้ลงที่กาย กับใจเท่านั้นเอง ใจเราคิดยังไงเราก็รู้ใจเรามีสุขเราก็รู้เนี่ยใจเรามีทุกข์เราก็รู้เนี่ยแค่นั้นเอง นะโยมหลุยนะให้ไปทำนะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปทำไปทำเอาอยู่ดีๆมันจะปรากฏขึ้นมาให้เราเป็นพระโสดาบันเข้าสู่กระแสนิพพานมันไม่ได้ไม่งั้นก็จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกนะการเกิดนี่ก็เห็นอยู่ก็รู้อยู่ มันเป็นของปลอมทั้งนั้นที่เรามาอาศัยอยู่เนี่ยนะ นะของปลอมทั้งนั้นเรือนร่างตัวนี้ก็เหมือนกันกินข้าวไปทุกวันทุกวันเนี่ยกินแต่ละคำก็แก่ไปแต่ละแต่ละคำนั่นแหละ กินทุกวันก็แก่ไปทุกวัน คิดดูเถอะเออทำกับมันดียังไงมันก็แก่อยู่นั่นแหละ ร่างตัวนี้เนี่ยเพราะมันไม่ใช่ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดทุกเวลานะการเปลี่ยนแปลงนี่แหละมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นของปลอมทั้งนั้นนะเป็นของปลอมหมด ของปลอมทั้งนั้นเลยที่เราใช้กันอยู่นะความสุขก็เป็นของปลอมเกิดขึ้นแล้วก็ดับความทุกข์ก็เป็นของปลอมเกิดขึ้นแล้วก็ดับแต่เราไปยึดทั้งสุขยึดทั้งทุกข์ ความทุกข์ก็ยังไปยึดอยู่อีกคิดดูดิ จิตที่ไม่ได้เรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าไปยึดเอาความทุกข์ ถ้าไม่ยึดทุกข์ล่ะมันจะมีทุกข์ได้ยังไง เห็นไหมมันต้องยึดแล้วเมื่อยึดในทุกข์แล้วมันถึง มีทุกข์เกิดขึ้นมา เนี่ยแต่ถ้าผู้ที่ได้เรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าทุกข์เกิดขึ้นให้รู้มันก็ดับ สุขเกิดขึ้นก็รู้มันก็ดับ นะ แค่นั้นเองอ่ะถ้ารู้ตามจริงมันจะดับไปหมดถ้าเราไม่ได้รู้ตามจริงพอความสุขเข้ามา ดีใจเอาความคิดของเราไปใส่เข้าไปแล้วทีนี้เออเอาความคิดเอาเวทนาเข้าใส่เข้าไปแล้วทีนี้ไปกันใหญ่เลยชอบใจในความสุขนั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ดับไปแล้วทุกข์เกิดขึ้นอย่างแน่นอน นั่นพอมีความทุกข์มาก็ไม่รู้ตัวอีกยึดเอาไว้นั่นอีก ถ้ารู้มาตามความเป็นจริงมันก็ดับไปอีก นะ สุขดีใจเกิดขึ้นก็รู้มันอีกเสียใจเกิดขึ้นก็รู้มันอีกแค่นั้นเอง รู้ลงที่ในนี้หมดไม่ได้เรียนรู้ข้างนอกสักอย่าง ทุกเรื่องธรรมะอยู่ที่นี่หมด วันวันค้นอยู่ที่นี่แหละมันจะค้นของมันเองไม่จำเป็นต้องค้นเลย มันจะค้นหาของมันเองว่าร่างกายของเรานี่เคลื่อนไหวยังไงอ่ะ <coughs> ลุกเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวเนี่ยเข้าห้องน้ำน่ะ ไปหนักไปเบาเนี่ยมันรู้ตัวหมดอ่ะที่นี่ เออเมื่อมันรู้ตัวแล้วอย่างนี้แล้วคือมันมีสติเมื่อมันมีสติอยู่ตลอดรู้ลงที่กายอยู่ตลอดแล้ว พอนามขันธ์เข้ามาปั๊บก็รู้แล้ว โลภโกรธหลงหงุดหงิดเสียใจน้อยใจรำคาญความตระหนี่ถี่เหนียวทั้งหลายอารมณ์ทั้งหลายเข้ามาหาก็รู้แล้วรู้มันก็ดับรู้ก็ดับรู้ก็ดับ เพราะว่าอารมณ์ทั้งหลายอ่ะมันเป็นของโลกนี้เป็นของจักรวาลนี้ มัน <coughs> ไม่ได้อยู่ในจิตในใจของเรา ไม่ได้อยู่ในร่างกายของเรา จิตของเราไม่ได้เรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าเลยไปยึดเอามันไว้ เมื่อไปยึดเอามันไว้เนี่ย ก็เป็นทุกข์กับอารมณ์ที่อยู่ข้างนอก คนที่เขาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเขาไม่ใช้แล้วเขาทิ้งไปหมดแล้ว แต่เรานี่ไปเก็บมาใช้นะ มันน่าสงสารขนาดไหนไปเก็บอารมณ์เหล่านี้มาใช้ เมื่อเก็บอารมณ์เหล่านี้มาใช้เราก็เกิดทุกข์ เมื่อเราเกิดทุกข์นะ เราเอาความสุขก็เหมือนความสุขก็เหมือนกัน เราไปเอาความสุขมาใช้ เราก็เกิดสุข เมื่อยังมีทุกข์มีสุขอยู่เนี่ยนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีทุกข์ ไม่ได้รู้ว่ามีสุข แต่เป็นไปตามอาการของสุขของทุกข์เนี่ยนะ นั่นแหละก็ยังมีการเกิดอยู่อีก เมื่อมีอาการเกิดอยู่อีกเนี่ยนะ เรา จะต้องมีการลงนรกอีก อย่างแน่นอน นรก เดรัจฉาน เปรต อสุรกายเนี่ยเป็นอย่างแน่นอน ยังไงก็เป็น ถ้าใครไม่เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ยังมีความโกรธอยู่ตลอดทุกเวลานี่ หนีไม่พ้น นรกไม่ใช่มีสุขนะ คิดดูดิ มนุษย์เราคิดว่ามันดีแล้ว มีสุขแล้ว มันยังทุกข์ นรกมันจะขนาดไหน ยังไม่มีเลย มีแต่นิดเดียววินาทีเดียวว่ามีความสุข ก็ไม่มี ไม่ปรากฏ นะ ถึงขนาดนั้นเลยนะ ในนรกนี่นะ นั่นแหละ พระพุทธเจ้าถึงให้มาเรียนรู้ แล้วจะหลุดออกจาก สามสิบเอ็ด ภูมินะ วัฏสงสาร สามสิบเอ็ด ภูมินั่นแหละนะ การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน สามสิบเอ็ด ภูมินั่นแหละ มันเป็นแต่ทุกข์ทั้งนั้น มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ทุกข์ ไปเกิดเป็นเทพ เป็นพรหมก็ทุกข์ เออ ทุกข์นั่นคือทุกข์จะต้องมีการพลัดพรากอีก ทุกข์จะต้องมีการเกิดอีก เกิดแล้วก็ต้องไม่แน่ใจว่าหมดบุญจากสวรรค์ หมดบุญจากชั้นพรหมแล้ว มันต้องมีนรกเป็นที่ไปอีกเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย อ่า ไม่รู้อะไรเป็นอะไร เมื่อเกิดมาแล้วในชาตินี้เรามาพบพระพุทธศาสนา มาพบคำสอนของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่เนี่ย ยังได้แค่ครึ่งทางแค่นั้นเองเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์ท่านทำนายไว้เนี่ย ว่าใน ห้าพัน ปีเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าจะสาบสูญสลายหายไปจากโลกนี้ นะ ถูกสลายหายไปนู่นแหละนะ เมื่อเรา มาพบอยู่ในครึ่งทางอยู่ในขณะนี้ เราก็สมควรที่จะมาเรียนรู้ นะ เราต้องเรียนรู้นะโยมหลุยนะ ตั้งใจเรียนรู้ เสียดายเวลา หายใจออกแต่ละครั้ง แต่ละครั้งเสียดาย เสียดาย นะ หายใจออก เราก็รู้ว่ามันหายใจออก อันนี้ก็ปฏิบัติแล้วนะ ถ้ารู้สึกตัวอยู่ตลอด หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก กลืนน้ำลายก็รู้ว่ากลืนน้ำลาย บ้วนน้ำลายก็รู้ว่าบ้วนน้ำลาย นะ กระพริบตาก็รู้ว่ากระพริบตา หลับตาก็รู้ว่าหลับตา นี่ก็ปฏิบัติแล้ว ถ้าทำอย่างนี้บูชาพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดทุกเวลา บุญมากมายมหาศาลไม่มีอะไรเทียบเท่าได้อีกแล้ว อ่า เนี่ย พอไปเห็นทุกอิริยาบถในร่างกายของเราเคลื่อนไหวทำยังไงอยู่ให้รู้สึกตัว เมื่อรู้สึกตัวแล้วอีกหน่อย ไม่จำเป็นจะต้องมาเพ่งรู้มันแล้วว่าลุกให้รู้ว่าลุก เดินให้รู้ว่าเดิน ไม่มีแล้ว ใหม่ๆก็ทำอย่างนั้นอยู่ นานไปจิตมันรู้แล้ว แค่ขยับนิดมันรู้แล้ว แวบหนึ่งมันรู้เลย อ๋อ แวบหนึ่งกำลังจะเคลื่อนไหว ยกมืองี้มันก็รู้ กระดิกนิ้วงี้มันก็รู้ รู้หมดเลยทีนี้ อะไรเข้ามาหาในร่างกายตัวนี้ รูปขันธ์ตัวนี้จะรู้หมด เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนี่ อารมณ์ทั้งหลายเข้ามาป๊บรู้ป๊บดับ เข้ามาป๊บรู้ป๊บดับ เพราะอารมณ์ทั้งหลายเป็นของโลกนี้ เป็นของจักรวาลนี้ ให้โยมหลุยจำไว้ไม่ได้อยู่ในจิตของเราเลย ถ้าหากมันเกิดขึ้นแล้วให้รู้มันตามจริงแค่นั้นเองเนี่ย เออ ตามจริงยังไงล่ะ ก็คือความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ให้รู้ว่าโกรธ คนนี้ทำให้เราโกรธ เราอย่าไปคิดต่อกับคนคนนี้เลย รู้ว่าความโกรธมันเกิดขึ้นกับจิตเราเนี่ย พอเกิดขึ้นมาปั๊บรู้ปั๊บมันก็ดับ ที่มันไม่ดับก็ เอ้ย คนนี้เราก็ดีกับเขาอยู่ตลอด ทำไมเขาไม่ดีกับเราเลยอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะ เอาล่ะคิดละฟุ้งละทีนี้ มันไม่ดับเพราะเหตุนี้ นะ สิ่งที่มันจะดับคือรู้ตามจริงเฉยๆ ทำยังไงจะให้รู้ตามจริงได้ล่ะ ต้องมีสติมีปัญญา สติปัญญาตัวนี้ได้มาจากอะไรล่ะ ได้มาจากการทำสมถะ ก็คือท่องธาตุสี่ ลุกเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่งให้รู้ รู้ทุกอิริยาบถที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา สติปัญญามันก็เกิด เมื่อสติปัญญามันเกิด มันก็จะรู้จะเห็นในความโลภความโกรธความหลงหงุดหงิดเสียใจน้อยใจอารมณ์ทั้งหลาย ความคิดของจิตมันเกิดขึ้นก็รู้ สัญญาเกิดขึ้นก็รู้ เวทนาสุขทุกข์เวทนาไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นก็รู้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไหลลงสู่จิตเราหมดนะ ให้รู้ รู้แค่นั้นเอง รู้ รู้ รู้แค่นั้นเอง นะ ลองไปทำดูนะ พอเข้าใจอยู่นะ เออ เออ เอาละ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ เพราะวันนี้เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วนะ อืม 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 เอาละ